ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Roblox ขอเรียกในชื่อคลิปนี้ว่า ท่องเที่ยวเรือสำราญละกันเย้ มาถึงก็มาเช็คอินก่อนนะฮะ ในชีวิตจริงต่ายก็ไม่เคยเที่ยวเรือสำราญมาก่อนนะ ถ้าแบบว่ารวยเปี้ยงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็อยากจะมีโอกาสไปท่องทริปล่องเรือสำราญเหมือนกัน วันๆไม่ทำอะไรนะอยู่แต่ในเรือ กินนอนเล่นน้ำ ดูคาบาเร่โชว์ ดูวิว เสร็จปุ๊บแล้วก็นอน ชีวิตดีดี แม่ ของจริงนี่มันมีแบบว่านั่งรถรางเพื่อที่จะไปขึ้นเรือสำราญแบบนี้ไหมเนี่ย มันดูฮาโลฮาลาหรูหรา หมาเห่าโฮ่โฮ่สุดๆเลยนะฮะ ออกด้านไหนอะ เราก็ได้เช็คอินมาเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็คือเช็คอินแบบ local แบบธรรมดา ธรรมดา เราก็ได้หมายเลขห้องมานะ หมายเลขหนึ่งร้อยสอง มีลูกศรอย่างนี้นี่คือไง เอามีเหยื่อเว้ย เพื่อนร่วมทางอ่ะ 안녕하세요 กาซามิดา นี่ฮาวนาฮีเอ้ย สวัสดีฮะ เอ๊ะ แล้วเรือนี่คือขึ้นได้เลยไหมหรือยังไง มันน่าจะมีฟีลลิ่งแบบว่านั่งเรือล่องทะเลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนเรือมันจอดอยู่เฉยๆ มันยังไงกัน เอ๊ะ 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 ยังไง ยังไง เอ๊ะ เราเห็นคนนี้เขาเดินไปทางนั้นว่ะ ออกประตูไปเลยเหรอ เอ๊ะ เราก็ตามเขาไปหน่อยดิ เห็นเขาเดินออกไปเราก็เดินไปด้วย ตามลูกศรนี้คือยังไง มันมีสองเส้นน่ะ วิ่งไปแบบสีเขียวข้างหน้านี่เลยเหรอ ไปเลยป่ะ โอเค วิ่งเข้าไปเลย เทเลพอร์ต ปุ๋ม เอ๊ะ มี reception ด้วย สวัสดีค่ะ มาเช็คอินนะคะ ห้อง หา หาเลขห้องก่อน หนึ่งร้อยสอง นี่ไม่ใช่ ร้อยหนึ่ง ร้อยเจ็ด นี่ไง ห้องเรา เจอแล้ว เราเข้าไปดูบรรยากาศในห้อง โอ้ มีห้องน้ำ มีทีวี มีเตียง เตียงเดี่ยวอ่ะ ตู้เสื้อผ้ามีครบ เอา อันนี้โผล่มาส่วนไหนของเรือสำราญฮะเนี่ย มาเดินเล่นๆรอบๆภายในเรือกันนะ โอ้ มีเคเรโอกะ คาราโอเกะ ด้านหน้านี้มีอะไรอ่ะ สำรวจกันสำรวจ เป็น เป็นแบบว่าโซนโถงด้านหน้าเรือเหรอ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาล คนหายไปไหนหมด เป็นเรือ วี ไอ พี ปะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็นั่งได้ด้วยนะ อ่า กระโดงกระโดดได้ วิ่งเล่นไปเรื่อยนะ แต่ในความเป็นจริงมันคงไม่โล่งขนาดเนี้ย คนคงอาจจะแบบมหาศาล เป็นพันคน อยู่บนเรืออย่างเงี้ยเนาะ โอ้ อันนี้คือห้องอะไรอะ เอ๊ะ โอ้โผล่มาปุ๊บ อันนี้จะเป็น เอ่อ ดิสโก้เหรอ เที่ยวผับเหรอ คนไม่มีไง ไม่มีใครเต้นเลยอะ มันแดน แดนได้ไหม เอ๋ อ๋อมีสั่งเครื่องดื่ม จะกินอะไรดี โห มีโลโกงโลโก้แก้วให้เลือกด้วย กาแฟกาแฟ สตาร์บัค ก็ว่าไป เฮ้ย นายหายไปไหนแล้วอะ ตรงนี้จะเป็นโถง อ๋อ ที่ให้แขกนั่งเหรอ ด้านหน้ามันเข้าไม่ได้นี่มันเป็นห้องควบคุม กัปตันเรือจะเข้าได้ใช่ไหม โอ้ มีกระจกใสให้ดูด้วย ดูการทำงานของกัปตันเนี่ย กัปตันขับเรือ อย่างหล่อเลยอ่ะ แย่ ด้านข้างเรือมีบันไดลงไปด้วยอ่ะ รอด้วยดิ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ข้างหน้านี้มีอะไรเหรอ อืม เราก็มาแล้วนี่ตอนแรก เนี่ยลงไปข้างล่างอีกชั้นนี่ โอ้ โอ้ มีสองชั้น ตรงนี้ก็นั่งได้ วิ่งไปตรงนี้ไปไหน อ๋อ ออเดอร์ อาหงอาหาร เมนูอาหารกินอะไร แตงโมแตงโม แซนด์วิช ก็ว่าไป Feeling มันเหมือนเป็นแบบว่าโรงแรมเรือสำราญอย่างงี้ป่ะ เพราะเรือมันเหมือนจอดเฉยๆ แล้วคนก็มาใช้บริการที่พัก เสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่ station ข้างหน้าเนี่ยเหรอ งงมาก เออ ไปดูด้านหลังเรือดีกว่า เอ๊ะ ห้องนี้เดินได้ไหมเนี่ย เราจะไปทุกซอกทุกมุมของเรือ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เราห้องพักของลูกค้าใช่ป่ะ อุ้ย มีที่ออกกำลังกายด้วย ยิมนากติก กระทรงกระสอบกระแสบ นั่นน่ามีอะไรในห้องเนี้ย โอ้ นี่มันคือทีวีเหรอเนี่ย นี่ห้องอะไรอะ ดูโล่งๆไม่เห็นมีอะไรเลย โหยเจ๊สองคนนี้ก็ยืนหน้าสลอนเลย ยืนขาแข็งเลย ลงไปข้างล่างหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไร เป็นห้องกระจกเหรอ ดูวิวเหรอ เหมือนมีอะไรให้เราช้อปปิ้งด้วยเนี่ย โห เลือกรูปลงรูปร่างทรงผมช้อปปิ้งกันเลย ช้อปปิ้งนี่เสียเงินจริงนะเนี่ย เราก็จะไปกันแบบว่าทางลัดละกันนะ ไม่ลงบันดงบันไดแล้วกระโดดลงไปเลย อู้แต่ละห้องมันก็จะมีแบบโล่งๆเนาะ ไม่ค่อยมีอะไร ให้ตื่นเต้น อย่าทำวีรกรรมตื่นเต้นเลย เอ๊ะ ด้านล่างนี่คือเป็นห้องเก็บของเหรอ อุ้ยกระจกใสปิ๊งอะ ทำอะไรตื่นเต้นกันนี่ว่า อยากจะโดดเล่นน้ำทะเลอะค่ะ ลาก่อย อุ๊ย ลงน้ำก็ลงได้เลยเหรอ ใช่เหรอ แล้วฉันก็ว่ายน้ำแบบนานมากนะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ ตัดภาพก่อน ขอกระโดดขึ้นไปก่อน โอ้โห กระโปรงนี่ก็บานเกิน กีเกียเนียง กกเนียงก็ออกแล้ว พอใช้บริการเสร็จปุ๊บแล้วก็คือกระโดดกลับมาอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอวะ ขอวิ่งไปตามลูกศรก่อนนะ มันก็ประมาณนี้แหละ เหมือนแบบว่า เออ ในแมปนี้ก็เหมือนแบบ มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเรือสำราญตามที่เราอยากจะไปจริงๆอะไรอย่างนี้ แต่ก็คือแบบว่าเที่ยวเรือสำราญแบบว่าเที่ยวทริปนะฮะ เออ ดีเลย